ลิขสิทธิ์สวนกล้วย งบ 300 บาท ครูเล็กวาสนา รับหลักล้านมานั่งสอนงานฟรี แจกสูตรนอนรวยงบ 300 รับแสนต่อเดือน มีกล้วยเท่ากับมีตัง คนแห่ปลูกกล้วยแน่นห้องเลยค่ะ ที่สำคัญครูเล็กส่งต่อและสร้างคนสำเร็จนับไม่ถ้วน วันนี้ใครอยากเป็นชาวสวนกล้วยที่มีตังปลดหนี้จ่ายรถจ่ายบ้านจ่ายบัตรจ่ายค่าเทอมลูก คุณจะมีสถานะการเงินที่ดีขึ้น วันนี้กล้วยแก้จนปลดหนี้ถูกกฎหมายได้เงินจริง 168กุนซือศิวิไลมีระบบการเรียนการสอนครบวงจร สามารถทำควบคู่กับงานทุกงานได้ ไม่มีผลกระทบ ยินดีต้อนรับทุกค่ายทุกแบรนด์ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ทักด่วนค่ะ สอนฟรีเรียนฟรี ปลูกกล้วยต้นเดียวจบ ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ วันนี้ธุรกิจที่ออกแบบมา มีระบบบังคับซื้อซ้ำ รับรายได้กันทั่วหน้า ใครที่เข้ามาเล่นเกมปลูกกล้วย ทุกคนล้วนแต่มีรายได้ ใครเห็นโอกาสผ่านมาเห็นคลิปนี้รีบทักนะคะ รีบเข้ามา คนไทยต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ และที่สำคัญส่งออกทั่วประเทศเลย ศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดนะคะ ยินดีต้อนรับ ใครผ่านมาคนนั้นโชคดี ใครเข้ามาคนนั้นโชคดี ศิวิไลมอลล์ค่ะ